มอบตัวแล้วตามที่มีการแจ้งความเพิ่มเติมเป็นผู้ต้องหาคนที่สองในคดีนี้นะครับ แต่ว่า โทษที่ฟ้องของสมพรเนี่ย เอาพูดพูดง่ายว่าเบานะครับเบา เบามากแล้วก็ที่ไปพูดว่าสมพรมีสองข้อหาจริงๆแล้วสมพรมีข้อหาเดียว นะครับ มีข้อหาเดียวคือดัดแปลงสภาพศพ แล้ว ส่วนที่เราแบ่งบอกสองข้อหาว่าร่วมอะไรเนี่ย แต่ว่าร่วมเฉพาะข้อหาเรื่องดัดแปลงสภาพศพร่วมกับ ชัยพร ชัยพลนะครับ ไม่ได้ร่วมในข้อหาอื่นๆที่มันร้ายแรงด้วยครับ สรุปว่าเป็นข้อหาเดียว ทีนี้ ไหนๆทาง คุณสมพรก็มาแล้วนะครับ เราก็ได้ถามได้ให้โอกาสแล้วว่า ถ้า จะให้ส่งฟ้องวันนี้ไหม ถ้าส่งวันนี้ เราดำเนินการให้เพราะคุณไม่ต้องมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าไม่ฟ้องวันนี้ เขาคิดว่าจะขอเลื่อนไปอีกเป็นอาทิตย์หน้านะครับ ทางอัยการบอกว่าไม่ได้ ไม่ได้เพราะว่า ข้อหาของสมพรเป็นข้อหาเล็ก นะครับอยู่อยู่ในอำนาจของ ศาลแขวงนะครับจะต้องฟ้องโดยมีข้อผูกมัดว่าเป็นการผัดฟ้องครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง ครับ คือผัดฟ้องได้ครั้งละเพียงหกวัน แล้ว ผัดฟ้องงวดแรกเนี่ยสุดแค่วันเสาร์ ถ้าจะฟ้องภายในกำหนดคือได้แค่วันศุกร์นะครับถ้าไม่มาไม่ฟ้องวันนี้ก็ต้องวันศุกร์มาอีกที พวกคุณก็เหนื่อยต้องต้องมาอีกทีหนึ่งนะครับ เขาก็เลยตัดสินใจว่าฟ้องวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นในเช้าเนี่ย ไม่เกินเที่ยงนะครับ ก็จะพา สมพร ไป ส่งที่ศาล นะครับแล้วก็ต้องไปมอบไปไปประกันตัวที่ศาลเช่นเดียวกัน แต่ว่าทาง เรื่องการประกันตัวตั้งแต่พนักงานสอบสวนนะครับแล้วก็มาถึงอัยการ เรา ไม่มีการประกันตัวนะครับเรา ปล่อยละปล่อยฟรีให้ให้ให้เกียรติกันนะครับอันนี้เรื่องจากว่า เจ้าตัวนั้นเขา เอ่อมามอบตัวเองนะครับโดยไม่ได้ว่าตำรวจไม่ได้ออกหมายจับไม่ได้ไปจับที่บ้านนะครับเข้ามาเองอันนี้คือขั้นตอนตามกฎหมายที่เราปฏิบัติต่อผู้ต้องหา ครับ ส่วนขั้นตอนต่อไปเมื่อไปศาลแล้วศาลรับ ตัวแล้วนะครับ ก็จะมีการนัด นัดพบกัน โดยมี จำเลยสองคนคือ ชัยพลเป็นจำเลยที่หนึ่ง สมพรเป็นจำเลยที่สอง นะครับ ทีนี้ แต่ว่า โดยสรุปก็คือ นะครับที่ คุณอาจจะจำไม่ได้แล้วว่าหลายคดีมากนะครับ ชัยพล มีคดีแรกทำร้ายนักข่าว คดีที่สองมีไม้ถอนนะครับไม้ถอนไม้ซุง คดีที่สามคือ ร่วมกันกับอีกสองคน บุกรุกที่ สร้างรูปปั้นพญานาคอันนั้นคือคดีที่สาม แล้ว ส่วนอันนี้เป็นคดีที่สี่นะครับ ก็ ก็คงแปลว่าหมดแล้วนะครับหมดสี่คดีแล้ว ต่อไปก็เป็นเรื่องของการ สู้คดีแต่ละคดีว่า ทางชัยพลทางอะไรเขาจะ ตัดสินใจดำเนินการอย่างไรนะครับซึ่งเราก็ ดำเนินการไปตาม พยานหลักฐานนะครับโดยไม่ได้ คือคือเรารับได้นะครับรับรองได้ว่าไม่ไม่ได้เอนเอียงไปที่ให้ฝ่ายใด นะครับ แม้แต่ฝ่ายผู้เสียหายในคดีนี้ บอกได้เลยว่าไม่เคยเดินเข้ามาในสำนักงานอัยการแล้วเขาไม่รู้จักด้วยซ้ำไป นะครับ การดำเนินคดีของเราเราดำเนินการตามพยานหลักฐานจริงๆนะครับ ก็ขอ ขอขอบขอบคุณทุกท่านที่สนใจ
ท่านท่านครับขอขอขออนุญาตสอบถามนะวันนี้แสดงว่าจะฟ้องทั้งลุงพลทั้งป้าแตนใช่ไหมครับเที่ยงนี้
ใช่ครับวันนี้ฟ้องทั้งสองคนอยู่ใน สำนวนคดีเดียวกันเป็นคดีใหม่ในศาล
ผมผมขอข้อหาอีกครั้งนะครับท่านครับ
เอ่อของใครครับ
ของที่จะฟ้องเที่ยงนี้ฮะ
เอ่อที่จะฟ้องเที่ยงนี้ สำหรับ ลุง ลุงพลชัยพลจะมีประมาณ เอ่อสามข้อหา นะครับ คือข้อหาพรากเด็ก ให้ไปเสียจากผู้ปกครอง ข้อข้อหาที่สองคือ เป็นข้อหาฆ่า แล้วก็ปล่อยปละ ปล่อยปละ เด็กให้ ขาด ขาดการดูแลนะครับจนถึงแก่ความตาย แล้วก็ข้อหาที่สามคือการ ดัดแปลงนะครับดัดแปลงสภาพศพสภาพที่เกิดเหตุให้ผิดไปจาก ความจริง นะครับซึ่งข้อหาที่สามนี้เป็นข้อหาที่ชัยพล ร่วมกันกับสมพร นะครับ ก็ก็มีสามข้อหา โอเคนะครับ
โอเคท่านครับท่านครับขอขอขอชื่อกับตำแหน่งท่านหน่อย
สรุปก็คือสามข้อหา
ดีกว่า
กินกินแตงโมต่อ ชื่นใจ กินแตงโม กินแตงโมกับปลากรอบ วันเวลา หมุนเวียนเปลี่ยนไป ไม่ว่าจะจนหรือรวย ก็ไปถึงจุดเดียวกันก็คือความตาย ไปทำให้คนอื่นตายมันก็ไม่ดีเนาะ อยากจะรวยแล้วทำให้คนอื่นตาย มันก็หนีไม่พ้นหรอก มันก็มีหลักฐาน มีทั้งหลักฐาน มีทั้งวงวงจรปิด แล้วก็มีทั้งสิ่งขตอน <laughs> เพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะ แล้วก็ ดี เอ็น เอ หาความสุขรอบๆตัว มีมีผม ที่นวด ที่สวดมนต์ แล้วก็แตงโม แล้วก็ น้ำ สวดมนต์นะ ขอพรอย่าไปฆ่าคนตาย ตอนสมัยเด็กๆ พ่อก็บอก บอกให้พี่สาวเนี่ย ไปแจ้งไปแจ้งเกิดนะแบบใบเกิดเนี่ยต้องอย่าตรงกับวันเดือนปีเกิดจริง แล้วก็เอ๊ะมันจะ มันใครเขามันจะไอ้นั่นนะ พอมาดูข่าวเรื่อง ภูหินภูเหล็กไฟอะไรพวกนี้ถึงรู้ว่าโอ้เด็กสามขวบนะ เขารู้วันเดือนปีเกิด แล้วเขาก็อยากจะไปทำพิธี แล้วก็ แต่ว่ามันก็น่ากลัวนะ น่ากลัวตรงที่ว่าคน คนที่เขาสั่ง สั่งให้ ให้ไอ้คนเนี้ยทำอ่ะ มันเยอะมากเลยแบบ ดู ดูตั้งแต่ปีที่แล้วนะ ดูพวก YouTube ตั้งแต่ปีที่แล้วนะ เขาก็เป็นแบบ แถวแถว ใกล้ๆกับเขมรนะนะ บางคนเป็นถึงเจ้าอาวงเจ้าอาวาสเลย เวลาเขารวมตัวกันทำพิธีแล้วก็เอาอะไรมาฝากกัน เห็นแล้วขนหัวลุกเลย เป็น เป็นกระปุกโอวัลตินเลยนะ มัน น้ำมันพายอะไรพวกนี้ ไม่รู้น้ำมันพายอะไรบ้างนะ น่ากลัว
Well, you know, the weird thing, the moment that we're in, is that the bill has gone into effect, an unconstitutional bill.
โอ้ แม่ ฉายกระปุกยาเฉย
Normally, as you know, uh, somebody might pass something that's illegal or has problems. It's not put into effect until the legality of it is tested.
แตงโมจ้ะแตงโม
So in this moment, I mean, Garland
อันนี้พูด
has announced that he is going to implement a law that was passed in nineteen ninety-four to protect people seeking abortions.
พูดถึง ภาษาจีนแต้จิ๋วนะ
But the problem is people are already complying with this unconstitutional law.
ว่า ตอนที่แม่ไป เที่ยวเมืองจีนนะ
So the question is, are there
ก็มีพวก เพื่อนๆสะใภ้หลายๆคนเขาก็ไป
abortion providers in Texas that that would be in a position to potentially violate this law?
นะ เขากลับมา เขาก็มาเล่า บอกว่าผัวเขาขับ รถนะอยู่ที่เมืองจีนนะ แล้วเขาก็คอยแบบ
Uh, so it's, it's a really twisted, cynical runaround the legal system that has huge problems for other constitutional rights.
บอกผัวเขาว่า เออ แบบรถจะถอยอะไรพวกเนี้ย เขาก็พูด
It's, you know, is it tomorrow that you're gonna go buy a house or try to go to a restaurant and you'll be turned away because of the color of your skin or, or your gender or your race
เขาบอกถอยหลัง ถอยหลัง ถอยเลย ถอย เลยอะไรพวกเนี้ย แต่จริง เขาเป็นคนจีน ที่มาอยู่เมืองไทย อะภาษา ภาษาไทยเขาก็ยังไม่แข็งนะ
to figure that out later, even though that was clearly blatantly constitutional?
แต่ เขาจะพูดภาษาไทย แต่ว่าความที่ว่าลิ้นเขา
I mean,
ชินกับภาษา
this is Handmaid's Tale type stuff.
จีนนะ
It's very, very problematic.
เขาก็บอก ถอยหลังเลย อ่ะถอยหลังเลยอ่ะ
Um, but if abortion providers
คนจีน ที่อยู่นั่นนะ
do start giving abortions notwithstanding this law, vigilantes try to enforce it.
เขาก็ได้ยินก็ อะไรวะ ตะโกน ด่าผัวตัว เองให้ผัว
Uh, Merrick Garland does have some civil rights criminal laws
เนี่ย เอา ของลับออกมา ทอลันทอลันว่าทอลันทอลัน
at his disposal to basically argue that
คนจีนมันก็ ได้ยินนะว่าทอ
uh, people are acting as state officers in violation of the Constitution.
ลันทอลันแปลว่าเออเอาไว้จูออกมานะ
But that doesn't mean that people are gonna get abortions,
แต่ภาษา ไทยเขาบอก ถอยหลังถอยหลังแต่ยายยายซิมคนนี้ก็
notwithstanding the law already works otherwise.
พูดไม่ค่อยชัดนะบอก
And by the way, Kim, what you said in your analogy of what
ถอยหลัง อ่ะถอยหลังอ่ะ คนจีนก็ เนี่ยถอยแล้ว
is so important, especially because the idea of
เขาก็ด่า เขาก็มา กระซิบบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
a state-sanctioned vigilante
พี่สะใภ้มึงเป็นอะไรวะทำไมด่าน้องชายมึงให้ให้เอาควยออกมาให้ควยออกมา เอาไอ้จูออกมาถอลันถอลัน
Law to mistreat others, to treat them in ways based on race,
ภาษา จีนภาษาไทยนะ
based on gender,
ภาษาไทยไม่แข็งแรง
all these things is not new to civil The Department of Justice.
มาถอยรถถอยรถนะถอยหลังเลยถอยหลังเลยว่าถอยหลังเลยอ่ะถอยหลังเลย
To protect the rights of women and girls, because
<laughs> จีนแผ่นดินใหญ่ตกกระจาย
the idea that there are
ว่าโอ้ยทำไมมันแสบงี้วะ
to be on the chopping block
บอกให้บอกให้ผัวถอหลังถอหลัง
Yeah, I mean, it's premature.
<laughs> คุย
You know, Roe versus Wade was gone in the moment in
ตลกตลกนะ
And this is stunning because